ได้รวมได้ถามได้นะจ๊ะนะจ๊ะคุณพี่จ๋า
ไก่ทอด25 บาท นี่สตรอเบอรี่30 บาทค่ะ อันนี้ส้มโชกุน ตัวละ70ส้มกินไรเม็ด50หอยแมลงภู่ถุงละ25 บาทเลยค่ะ นี่จะเป็นลูกชิ้นปิ้งไม้ละ10นี่เอ็นเนื้อค่ะ10 บาทนะคะ อันนี้ปลาปิ้ง
ยังครับผม
ปลาทอดจ้ะตัวละ60 บาท
มาผับแป๊บนึงครับผม คนละครึ่งเหรอครับได้ครับผม
มะม่วงเบา50 บาทเท่านั้นนะคะ
จานละ50 บาทครึ่งโล80 บาทจ้า
อันนี้20 บาท50จานละ50ค่ะ ใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะคะร้านนี้แกงใต้อะอาหารใต้ ค่ะถุงละ30 บาท40อันนี้ปลาทูค่ะ ปลาทู ทอดแล้วตัวจานละ20 30ขายลอตเตอรี่ด้วยนะคะ อันนี้ ทางข้าววัดแจ้งอ่ะตรงข้ามนั่นเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ นะคะ นี่ Ken Attitude กำลังสร้าง นะคะโครงการกำลังสร้างเสร็จปีเข้าอยู่ได้ปี 2565 นะคะตอนนี้โครงการขายอยู่2,850,000แต่เจ้าของคลิปนี้ขายแค่2,550,000วันโอนกรรมสิทธิ์เราจะลดให้อีก100,000 บาทเหลือแค่2,450,000ค่ะถูกกับโครงการ450,000 บาทนะคะ สนใจทักกันเข้ามาได้ค่ะทำเลทองค่ะ นี่นะคะ ตลาดนัด อาหารเนี่ยอร่อยมากเลย เจ้านี้อร่อย ราดหน้า20 บาทนะชุดหนึ่ง นะคะ 50กับข้าวถุงละ30เนี่ยอันนี้หมู7 ไม้ 20ค่ะอันนี้7 ไม้ 20นี่ขนมหวานถุงละ20 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นผัดไทยวุ้นเส้นค่ะเป็นผัด นะ นี่แกงไก่ค่ะแกงไก่ไก่บ้านนะคะ
ปลาดุกย่างลาบลูกต้มคงร้อนๆไหมครับปลาดุกไซส์
นี่เป็น
SP เลยจ้า
40 บาทจากต้มโค้งปลาดุก อันนี้3 ถุง 3 ถุง 100ค่ะมีทุกอย่าง3 ถุง 100
35 3 อย่าง 100ครับป๋าดูก่อนได้เลยครับใหม่ๆเลยจ้า
3 อย่าง 100ค่ะ นี่ของชอบก็อร่อยมาก12 ลูก 50ค่ะอันนี้ ไป12 ลูก 50นะคะ ที่ขนมถังแตก ผักค่ะผักก็ผักถูกมากนะคะ อาหารถูกกว่าตลาดอื่นนะคะ อันนี้โครงการ Ken Attitued กำลังสร้าง หาของกินสะดวกค่ะ แหนมสุโขทัยอันนี้จะเป็นแหนมสุโขทัยค่ะ ห่อหมกห่อละ10 บาทเองค่ะ แค่ห่อหมก10 บาท
มีโหระพากับใบยอ เอาอย่างนั้นนะคะ
จากนั้น นี่ชมพูเจ้านี้ยิ่งถูกอ่ะกินทุกอาทิตย์นะ120เอง3 โล 50ค่ะ ฝรั่งกิมจู25 35นี่ค่ะ มีทุกอย่าง
อีก อีกสองลูก
อันนี้ลูกเล็กหน่อยโลละ70ค่ะ ลูกเล็กกว่าเจ้าเมื่อกี้
เลือกได้เลยครับ เลือกได้ชิมเลย
เลือกได้ค่ะโล70นี่น้ำค่ะ แกงส้มน้ำพริกกะปิ ผักนะคะ มีปลานึ่งตัวละ60 บาท นี่ผักสลัด สลัดค่ะ มีสลัดทูน่าด้วย อันนี้คือสลัดทูน่า ชิ้นทอดค่ะ ชิ้นทอด ข้าวเหนียวทุเรียนชุดละ25ข้าวเหนียวมะม่วงชุดละ25นะคะ ทุกอย่าง อันนี้20 บาท 20 บาท ถูกจริงๆค่ะ
อ๋อจะให้หนูอุ้มให้
อันนี้แกงจืดลูกแรกถุงละ35 บาท นะ35 บาทเท่านั้น มีต้มเลือดหมูด้วย นะ